สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาเฉลยข้อสอบครั้งที่สองนะคะ ข้อสอบเรื่องการคูณจำนวนเต็มของนักเรียนชั้นม หนึ่ง เนาะนะคะ เป็นการสอบครั้งที่สองแล้วนะคะ ดูซิว่าเราได้คะแนนสอบมากกว่าครั้งที่หนึ่งหรือเปล่านะคะ เรามาดูกันเลยว่า ถูกไหมนะคะ ที่เรียนทำไปถูกหรือเปล่า เริ่มจากข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งนะการคูณจำนวนเต็มนะคะ ข้อที่หนึ่งนี่ ครูใส่วงเล็บให้เหมือนในตัวอย่างที่ครูสอนเลยนะคะ ใส่สีให้เหมือนกันเลย มีสีดำกับสีเขียว นั่นหมายความว่าต้องทำในไหนก่อนคะลูก ในวงเล็บที่เป็นสีดำก่อนนะคะ มีเครื่องหมายชนกันไหมมีค่ะ มีเครื่องหมายบวกกับลบตรงนี้ที่ชนกัน มีการซ่อนเครื่องหมายไหมมีค่ะ มีวงเล็บสีดำติดกับวงเล็บสีเขียวตรงช่วงนี้ เดี๋ยวเราจะเติมเครื่องหมายคูณให้เขา ไปเติมเครื่องหมายให้เรียบร้อย และเปลี่ยนเครื่องหมายให้เรียบร้อยก่อนค่ะ นี่เปลี่ยนและเรียบร้อยแล้วนะคะ บวกชนลบตรงนี้คือเปลี่ยนเป็นลบ เครื่องวงเล็บดำกับวงเล็บเขียวที่ติดกันครูก็ใส่เครื่องหมายคูณให้เรียบร้อย จากนั้นจะหาคำตอบในวงเล็บสีดำแล้วค่ะ นี่คือโจทย์ที่สมบูรณ์นะ เดี๋ยวเราจะหาคำตอบในวงเล็บสีดำในบรรทัดถัดไป ลบยี่สิบห้าลบสิบแปดเป็นหนี้เขาแล้วยี่สิบห้าบาท ไปเป็นหนี้เพิ่มอีกสิบแปดบาทหนี้จะหมดไหมคะหนี้ไม่หมดค่ะหนี้เพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่คะเป็นหนี้อยู่สี่สิบสามบาทแล้วตอนนี้นะคะ จากนั้นคูณด้วยลบลบเก้าที่เป็นสีเขียวข้างนอกนะคะ คูณด้วยลบเก้าที่เป็นสีเขียวข้างนอก ก่อนจะหาคำตอบเช็คก่อนค่ะว่าคำตอบของเรานั้นเป็นบวกหรือเป็นลบ ลบคูณลบเป็นบวกนะคะ อันนี้ก็ติดลบ อันนี้ก็ติดลบ ลบคูณลบเป็นบวกนะคะ อย่าลืมว่าตรงนี้ไม่เปลี่ยนเครื่องหมายนะคะลูก คูณกับลบเนี่ยไม่เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนไม่ได้นะคะ ลบคูณลบเป็นบวก คำตอบของเราเป็นบวกนะคะ สี่สิบสามคูณ ลบคูณเก้าอ่ะโอเคในกระดาษทดของครู สี่สิบสามคูณกับเก้ามันได้มองเห็นเนาะ สี่สิบสามคูณเก้าค่ะ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดอ่ะใส่เจ็ดทดไว้ สอง เก้า สี่ เก้า สี่ สามสิบหกโอเค สามสิบหกบวกสองเป็น สามสิบแปดค่ะคำตอบคือ สามร้อยแปดสิบเจ็ด ที่เป็นบวกอ่ะดูสิได้ไหม สามร้อยแปดสิบเจ็ดนะคะ สามร้อยแปดสิบเจ็ดโอเคเรายังมองไม่เห็น คำตอบคือสามร้อยแปดสิบเจ็ดนะคะเหมือนที่เราคิดเมื่อกี้เลยเพราะนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่ลูก ข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ ข้อนี้ตอบสามร้อยแปดสิบเจ็ดถูกไหมคะเรียนทำถูกหรือเปล่านะคะอ่าใครทำถูกก็ถือว่าเก่งมากนะคะอ่าต่อมาดูข้อที่สองดีกว่าจะได้ไม่ช้าไปเนาะข้อที่สองนะคะขออนุญาตเปลี่ยนแผ่นก่อน ข้อที่สอง อ่ะข้อที่สองนะคะข้อที่สอง นี่เหมือนเดิมนะคะนักเรียนสังเกตว่าโจทย์ของเราสมบูรณ์หรือยังนะคะมีการซ่อนเครื่องหมายไหมไม่มีไม่มีวงเล็บชนกัน มีแต่การใช้จุดจุดคืออะไรคะ จุดคือการคูณเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณให้เรียบร้อยตรงนี้ระหว่างลบสามสี่กับวงเล็บก็มีเครื่องหมายลบอยู่แล้วแสดงว่าอันนี้เขาไม่มีการซ่อนเครื่องหมายเขาใส่เป็นลบมาให้นะคะ มีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วมีเปลี่ยนแค่จุดอย่างเดียวนะคะโอเคเราไปเปลี่ยนให้เรียบร้อยก่อน เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะจุดก็คือการอะไรนั่นเองลูกการคูณนะคะผมใส่เครื่องหมายคูณตรงนี้แทนไป งั้นโจทย์ตรงนี้คือโจทย์ที่พร้อมหาคำตอบแล้วเวลาหาเราก็จะหาในวงเล็บก่อนนะคะหาในวงเล็บก่อนครูคะเครื่องหมายลบตัวนี้เป็นของสี่สิบสองใช่หรือไม่ไม่ใช่ค่ะลูกไม่ใช่จะเห็นได้ว่าสี่สิบสองเป็นสีดำนะคะแต่วงเล็บแต่มันอยู่ในวงเล็บสีดำแต่เครื่องหมายลบตัวนี้เป็นสีเขียวอยู่นอกวงเล็บดังนั้นไม่เกี่ยวกันคนละสีก็ไม่เกี่ยวกันนะคะดังนั้นสี่สิบสองตัวนี้เป็นบวกนะคะลูกเป็นบวกนะคะเราจะมาหาผลคูณค่ะ สิบสองเป็นบวกบวกคูณลบนี่ติดลบนะคะบวกคูณลบเป็นลบคำตอบของเขาเป็นลบนะคะอ่าเรามาตั้งคูณซิ เรามาตั้งคูณซิได้เท่าไหร่ สี่สิบสองคูณกับอะไรเอ่ยคูณกับสามนะคะเวลาคูณไม่เอาเครื่องหมายมานะสาม สอง หก สาม สี่ สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบหกดังนั้นตรงนี้ก็ได้หนึ่งร้อยยี่สิบหกที่เป็น ลบดังนั้นต้องติดลบนะคะดูซิคุณติดลบหรือเปล่าติดลบเรียบร้อยแล้วในวงเล็บสีดำคำตอบของเขาคือลบหนึ่งร้อยยี่สิบหกติดลบนะคะเป็นลบสีดำนะคะเป็นลบสีดำ ส่วนลบสามสิบสี่ก็ยังดึงลงมาเป็นสีเขียวลบสีเขียวตรงนี้ก็ดึงลงมาจากตรงนี้นะคะลูกดึงลงมาจากตรงนี้นะคะไม่เกี่ยวกับลบสีดำตรงนี้นะคะไม่เกี่ยวกันนะยังดึงลงมาจากข้างบนนะคะดึงลงมาจากข้างบนต่อมาค่ะต่อมา อ่าเดี๋ยวดึงลงมาชัดเจนก่อนเดี๋ยวนักเรียนงงนะคะ อ่าขออนุญาตใส่นี่ดึงลงมาจากข้างบนนี้นะคะลูกไม่เปลี่ยนสิ่งใดนะคะไม่เปลี่ยนสิ่งใดนะคะตรงนี้นะคะ พอต่อมาค่ะบรรทัดต่อไปเราจะหาคำตอบแล้วแต่นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะตอนนี้มีตัวเลขสองตัวแล้วมีลบสามสิบสี่กับลบหนึ่งร้อยยี่สิบหกแต่มันมีลบสีเขียวลบสีดำนี้มันทำไมกันอยู่คะมันชนแล้วแน่นอนมันชนแล้วนะคะเมื่อมันชนแล้วเราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแล้วค่ะลบชนลบเปลี่ยนเป็นอะไรลบ อ่าครูขอเอานี้ออกก่อนนะคะลบชนลบเปลี่ยนเป็นอ่าบวกนะคะบวกนะคะกลายเป็นลบสามสิบสี่บวกด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะคะบวกด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบหกเครื่องหมายลบสองตัวเปลี่ยนเป็นบวกตัวเดียวนะคะ มีหนี้อยู่ร้อยอ่าขอโทษค่ะเป็นหนี้เขาอยู่สามสิบสี่บาทแต่หนูมีเงินตั้งหนึ่งร้อยยี่สิบหกเอาเงินไปใช้หนี้เขาหนี้หมดไหมคะหมดค่ะเหลือเงินไหมคะเหลือค่ะเหลือเท่าไหร่คะเหลือเก้าสิบสองบาทค่ะดังนั้นข้อนี้ตอบเก้าสิบสองค่ะดูข้อนี้ตอบเก้าสิบสองนะคะ โอเคเห็นชัดเจนไหมอะ อ่าครูไม่ได้เห็นคำว่าตอบนะไม่เป็นไรเนาะ โอเคค่ะนักเรียนเวลานักเรียนลอกก็ลอกคำว่าตอบให้เรียบร้อยด้วยนะคะลูกโอเคถูกต้องไหมคะนักเรียนทำถูกต้องหรือเปล่า นะคะอ่าถ้าใครถูกไว้ข้อนี้ก็ได้คะแนนเต็มเลยนะคะโอเคค่ะเราทำก็คือต้องตอบให้เรียบร้อยแบบนี้ด้วยนะคะ ต่อมาข้อที่สามค่ะข้อที่สาม ข้อสุดท้ายแล้วดูซิว่านักเรียนทำถูกทุกข้อหรือเปล่านะคะทุกข้อหรือเปล่า นี่ข้อสุดท้ายแล้วนะคะข้อสุดท้ายแล้วจะเห็นได้ว่าข้อนี้มีวงเล็บสองวงเล็บมีสีดำกับสีเขียวเต็มๆเลยมีเครื่องหมายชนกันไหมสังเกตสิคะมีค่ะในสีดำมีเครื่องหมายบวกชนลบในสีเขียวอะมีเครื่องหมายลบชนลบตรงนี้นะคะมีการซ่อนเครื่องหมายไหมมีค่ะวงเล็บดำติดกับวงเล็บเขียวแสดงว่าตรงนี้ซ่อนเครื่องหมายอะไรไว้เครื่องหมายคูณนะคะเครื่องหมายคูณไว้ไปใส่เครื่องหมายให้เรียบร้อยก่อน นี่ครูใส่เครื่องหมายแล้ว นะคะครูใส่เครื่องหมายให้เรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนสังเกตให้ดีๆนะคะลูกครูขออนุญาตเปลี่ยนจาก สีดำเมื่อกี้เป็นสีแดงจะได้เห็นชัดๆว่าครูเปลี่ยนตรงนี้นะคะกลายเป็นเครื่องหมายลบนะบวกชนลบเป็นลบลบชนลบเปลี่ยนเป็นบวกและวงเล็บติดกันเมื่อกี้วงเล็บติดกันครูเปลี่ยนเครื่องหมายอะไรคะเครื่องหมายคูณนะคะเครื่องหมายคูณนะคะเมื่อเปลี่ยนเครื่องหมายเรียบร้อยแล้วโจทย์ตรงนี้คือโจทย์ที่พร้อมหาคำตอบแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบครูคะหาตรงไหนก่อนเรามีสองวงเล็บหาจากวงเล็บแรกก่อนเลยค่ะสีดำก่อนเลยอ่าเริ่มจากสีดำสีดำขอเลื่อนนิดนึงนะคะอ่าสีดำค่ะเป็นหนี้แล้วสี่สิบเก้าบาทเป็นหนี้เพิ่มอีกสิบสามบาทหนี้จะหมดไหมคะไม่หมดค่ะหนี้หนูเพิ่มขึ้นเป็น ลบหกสิบเอ็ดบาทเป็นหนี้อยู่หกสิบเอ็ดแล้วติดลบพอมาคูณสีแดงคูณสีแดงคูณดึงไว้ตรงกลางเหมือนเดิมนะคะต่อมาเป็นสีเขียวสีเขียวเป็นหนี้เขาอยู่สิบห้าบาทหนูมีเงินอยู่แปดบาทเอาเงินไปใช้หนี้หนี้หมดไหมคะหนี้ไม่หมดค่ะแต่หนี้ลดลงถูกไหมคะยังเหลือหนี้อยู่อีกเจ็ดบาทก็ติดลบเจ็ดสังเกตนะคะอันนี้ก็เป็นลบอันนี้ก็เป็นลบเราจะหาผลคูณของเขาแล้วก่อนหาผลคูณให้นักเรียนเช็คคำตอบก่อนค่ะ ลบคูณลบคำตอบเป็นบวกนะคะคำตอบเป็นบวกนะคะนั้นคำตอบของเขาเป็นบวกดูซิมันได้บวกเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาคูณตรงนี้พร้อมๆกันนะคะคูณตรงนี้พร้อมๆกัน ตรงไหนได้ครูก็เขียนจากตรงกลางเลยโอเคโอเคขยับหน่อยโอเคนะคะตรงนี้เนาะหกสิบเอ็ดคูณเจ็ด เวลาคูณไม่เอาเครื่องหมายลบใส่นะคะเจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หก สี่สิบสองเป็นสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดคำตอบเป็นบวกดูซิได้เท่ากันหรือเปล่า สี่ร้อยยี่สิบเจ็ดค่ะดังนั้นข้อนี้ก็ตอบสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดเห็นไหมคะมันไม่ได้ยากเลยแม้ตัวเลขจะยาวก็จริงเห็นไหมคะโจทย์ของเรายาวมากเลยแต่วิธีทำก็นิดเดียวถ้านักเรียนเปลี่ยนตรงนี้ช่วงนี้ถูกมันก็ไม่ยากแล้วถูกต้องไหมคะงั้นข้อนี้ก็ตอบเท่านี้เนาะ อ่ะโอเค ครบทั้งสามข้อแล้ว นักเรียนถูกทั้งสามข้อหรือเปล่านะคะ นักเรียนถูกทั้งสามข้อหรือเปล่า อ่า เดี๋ยวครูเลื่อนออกไปให้เห็นชัดๆหน่อย ครูไม่แน่ใจว่านักเรียนถูกทั้งสามข้อไหมนะคะ นักเรียนก็ตรวจสอบของนักเรียนเองเนาะว่าเรียนถูกหรือเปล่า ส่วนใครที่ยังไม่แน่ใจหนูก็รออ่ารอให้ครูตรวจแล้วส่งคะแนนไปให้นะคะ ส่วนคนที่ได้คะแนนไม่ถึงครึ่งนักเรียนก็ซ่อมโดยการลอกเฉลยทั้งสามข้อส่งครูนะคะ ส่งครูนะคะ โอเคค่ะงั้นวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ